มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เป็นไงจ๋าช่วงนี้รีไหม
ดี ดีค่ะ
ไม่ใช่ขายรีไหมถามว่าผัวใหม่หรือตรงเนี้ยคงเนี้ยดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะ
ดีค่ะ ดีทุกอย่างเลย
ไม่ค่อยมีปากมีเสียง
ไม่มีค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ช่วยกันทำมาหากินกันไป ว่าอายุอวยพรให้อยู่กันนางๆ
เฮียเดี๋ยวดูล้างด้วยนะเดี๋ยวอ้วออกไปข้างนอกแป๊บนึง
สาธุ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหลิงปิงหรือจะไปไหนเนี่ย
บอกว่าอย่าชื่อ อย่าเรียกชื่ออ้วได้ไหมหลิงปิงอ่ะ
ก็อัวชอบไงก็มาเรียกกันเป็นอะไรอ่ะ
ก็เอาไม่เป็นไรหรืออยู่ล่างอะไรอ้วจะออกไปข้างนอก
กันนี่ถามว่าจะออกไปข้างนอกอ่ะจะไปไหนจะไปทำอะไร
จะไปซื้อขนมครก
ไปซื้อขนมครก
อ่ะ
แล้วหรือแต่งสวยขนาดนี้เหรอ
นี่ว่าแต่งแค่เนี้ยหรือก็ออกอาการหึงออกหน้าออกตา
อืม
นี่ถ้าเกิดว่าแต่งชุดเชียร์ โอ้ตายหรือไม่ขัดใจตายเหรอ
โอ้หน้าอย่างลือเนี่ยนะไปเชียร์
เอ้าทำไม
โอ้หน้าจะไปอยู่ซุ้มมากกว่า
หรือกับพวกอย่างเงี้ยทำไม หึงเหรอว่าแต่งตัวแค่นี้ไปซื้อขนมครกหึงเหรอ
เอาเมียใครใครก็หึงทั้งนั้นอ่ะ
เอาล่ะหรือหูปากมาเลยดีกว่า
แล้วรีบไปรีบมาแล้วกัน
เออไปอยู่แล้วโอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้มีข่าวดีมาบอกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
วังหา
อ้าว
เอาดีไหมดีไหมดีไหม
เด
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ทำไมต้องชอบฮะนี่บ้าป่ะเนี่ยมาถึงว่าร้องร้องเพลงอะไรของเรือ
ไม่ก็มีข่าวใหญ่มาบอกไง
เอาข่าวอะไรอ่ะ
ข่าวอะไรอะแปะ
จำลูกสาวไอ้ไข่ข้าวมันไก่ปากซอยได้ไหม
จำได้สิไอ้หมวยเนี่ยนะเออล้างข้าวมันไก่ใช่ไหม
เออ อ้าวใช่สิ
เออไก่อร่อยนะแต่ว่าข้าวมันแข็งไปนิดนึง
เฮ้ยแต่ว่าก็ว่านะแต่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาอร่อยนะ
เออเฮ้ยพูดแล้วก็อยากจะไปกินปะไปกินกันเลย
เออไปกิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมพูดปั๊บก็จะกินปุ๊บเลย
เอ้า
ดีที่มาเนี่ยมีอะไรมาเล่าก็เล่าเลย
เออ
โอ้ลืมไป
อ่า
นี่นะอ้วได้ยินข่าวนะ ไอ้หมวยกับไอ้ตี ไอ้หมวยให้ไอ้ตีพาไอ้หมวยไปเอาเหล็กออก
ฮะ เอาเหล็กออกเหรอ
อ้าว
ตายแล้วเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โหอาหมวย
อาหมวยอาหมวยมีเหล็กกันสามสามเดือนแล้ว
ขาวก็ขาวอวบก็อวบสวยก็สวยเอ้ยเสียไร
เนี่ยอะไรอะไรหรือไปเสียอะไรอะไรนะเมียชาวบ้านข่าวว่าอะไร
ก็เสียไรซี่หน้าตาก็ดีทำไมใจดำแบบนี้
อ่าใช่ไง อ่ะขาวก็ขาวอวบก็อวบทำไมเดี๋ยวนี้มองคนอื่นเขาสวยเหรอ
เขาขาว
อ้าวถึงอ้วนจะดำแต่อ้วนก็มี
เฮ้ย
โอ้ยแล้วแล้วไอ้เติงระวังระวัง
ไอ้ย่า
เอาปากทางให้อาหมวยอ้วนนั่งหน่อย
ไอ้จ้า
ไอ้
เชิงเชิงเชิง
ไม่ละโอ้แผลไม่แห้งเลย
ไอ้
ว้าย
จ้า
อาหมวยระวังระวังระวังอาหมวย
ไอ้
ของเขาดี
จ้า
อาหมวย
อย่าง
ไอ้
มา
อย่างนี้นะเหล็กคงตัวใหญ่
ใช่
หมอสั่งไว้เลยนะว่าลือกับอ้วนต้องระมัดระวังป้องกันให้เลยไม่งั้นจะเจ็บตัวแบบนี้อีกอ่ะ
ใส่อ้วกก็ไม่คิดเลยว่าไอ้เหล็กมันจะใหญ่ขนาดนี้อ่ะโอ้ยเจ็บแพ้เจ็บแพ้
เฮ้ยเอาไงเรีย
นี่ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะเพิ่งไปทำเรื่องไม่ดีกันมาแต่มามายืนคุยนั่งคุยกันหน้าตาเฉยเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
เอออย่างนี้มันเอาเรียกตำรวจจับมันเลยดีกว่ามั้ง
เดี๋ยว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  ฟังมันคุยก่อนดีกว่า
เออเออ
ฟังมันคุยก่อนเดี๋ยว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 ไอ้อาเตียหมวย
อะไรอ่ะ
นี่ลื้อไปไหนกันมาเนี่ย
ก็ว่าพาอาหมวยอีไปทำแท้งมา เจ็บอยู่เลยอ่ะ
หน้าตาเฉย
ใช่
โอ้เป็นอย่างนี้ไปแล้วยังไงอะ
อะไรอ่ะ
ยังหนุ่มยังแน่งยังสาวหน้าตาก็ดีเลือไปทำแท้ง
อ้าวแล้วจะตกใจทำไมอ่ะอ้วนไปทำแท้งมา
ก็ตกใจ
อ่ะ ดูสิ
เออ
สิ
มันพวกหน้าตาเฉยเลยนะ
ทางยากอะไร
จะมาบอกหน้าตาเฉยหรือกลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างไหม
เออกูบอกตังแยกตำรวจจับมาเลยดีกว่า
เอาเรียกมาเลยเรียกมาเลย
เออ
ได้ข่าวว่าใครจะแจ้งตำรวจ แว่วๆผมก็รีบมาจากสอนอเลยเนี่ยสองร้อยกิโล
โอ้โห
ผมมาไวมากครับเหตุการณ์ผมต้องดูแลประชาชนครับ
มาก็รีแล้วคุณตำรวจ
ครับ
จับอีสองคงนี่ไปเลย
จับเลยค่ะ
มังพึ่งพากันไปทำแท้งมาครับ
อ้าวนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไปเอาเหล็กออก
ทำแท้งนี่มันผิดกฎหมายท้าทายกฎหมู่
ใช่
ไปโรงพักเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจ
อ่า
ว่าจะทำผิดกฎหมายได้ไงว่าไปทำแท้งมาจริงๆ
ใช่ใช่
ใช่ ทำแท้งนี่ก็ฆ่าเด็กก็ฆ่าคนตายนะครับ
ใช่
จะไปฆ่าคงยังไงล่ะช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยไงอ้วก็เลยอยากจะกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ก็เลยให้ช่างมาทำแท้งน้ำไง
ฆ่าเด็ก แม่งไม่ใส่ ง่ายๆแม่งน้องไง ถูกต้องอ่ะ
อย่ามาโกหกเลยบอกไปไปทำแท้งเอาเหล็กออกนะ
เออ เออเอาเหล็กออกอะแสดงว่าเลือกไปทำมาหมวยท้องใช่ไหม
นี่หูเรือแววนะเอาเหล็กออกที่ไหนไอ้เหล็กที่ว่านี่เป็นเหล็กแหลมๆมาที่แทงว่าอยู่นี่
เสียบเข้าไปเลยอ่ะ
เสียเข้าไปยังบวกเลย
เดี๋ยวก่อนนะที่บอกว่าทำแท้งเอาเหล็กออก
เนี่ย
หมายถึงหรือไม่ได้พากันไปทำแท้งแต่พากันทำแท้งน้ำ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้ยา
ไม่รู้ไม่รู้เข้าใจนะ
ฟังเลย
ทั้งหมดเป็นความจริงครับ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นหมอที่ผ่าตัดเอาเหล็กออกจากอาหมวยครับ
เฮ้ย
แล้วมาทำไมอ่ะ
มาเพื่อยืนยันว่าเหล็กอันเนี้ยทั้งสองคนพูดความจริงครับ ถ้าไม่เชื่อลองดมดู
ลองยืนดู
อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่ามีคนไข้ต้องผ่าตัดต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ฮะ
ที่มาทั้งหมดเนี่ยมาแค่นี้เหรอ
นี่ไงแค่นี้ไง
มาแค่นี้เอาใครมาก็อะไรหรือเป็นหมอจริงหรือเปล่าๆยืนยันได้ไงว่าเป็นหมอ
เป็นหมอจริง ดนตรี ไม่ใช่หมอธรรมดาด้วย
หมออะไร
หมอโดนใบสั่ง
เฮ้ยหมออะไรโดนใบสั่ง
หมอลำซิ่ง เป็นไงโป๊ะท่าให้ด้วย ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
น้องครับ
จ๋า
ของที่สั่งได้หรือยังครับ
อุ้ยมาแล้วจ้าตุ้งแช่นะปลาร้า
กุ้งแช่ครับ
จ้าอยากเล่นค่ะตำโคราช ต้มยำขาหมูข้าวผัดน้ำปลาร้าโรงเรือรับประกันความแซ่บด้วยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
อืมสุดยอดเลยนะครับกลิ่นน้ำปลาร้าเนี่ยหอมทะลุกล่องเลยครับเฮ้ยว่าแต่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยทำมาจากปลาอะไรครับ
ใช้ปลาทะเลค่ะและวัตถุดิบจากธรรมชาติเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าต้มยำตำแกงได้หมดเลยจ้า
สุดยอดเลยครับใครไม่กินถือว่าพลาด
พลาดเลยค่ะ แน่นอนค่ะ
เลยเลย
ที่รักจ๋าที่รัก ทำไมทำกับพี่แบบนี้จะทิ้งพี่ไปไหนเลยนะที่รักจ๋า
โอ๊ยไป
ที่รักเมียจ๋า
ไอ้แน็ก ไหนเอ็งบอกว่าเมียคนนี้เอ็งรักรักรักหนาไงวะทำไมปล่อยไปง่ายอย่างเงี้ยเป็นฉันอะฉันไม่ปล่อยหรอกเว้ยฉันจะตามไปกระทืบผัวใหม่มัน
ช่างมันนะพี่ ถ้าหากว่าเขายังรักฉันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมา ฉันเชื่อในความรัก นั่นไง นี่เธอเดินกลับมาแสดงว่าเธอยังรักพี่อยู่ใช่ไหม
เปล่าฉันเดินกลับมาฉันอยากกินน้ำปลาร้าฉันก็เลยเดินกลับมา
เราหลงดีใจ แต่ว่าอยู่อยู่ตรงนี้ พี่จะไม่ให้เธอไปไหน เพราะพี่จะไม่ยอมเสียเธอไป เธอจะไปที่ไหนพี่จะตามเธอไปทุกที่
นี่ปล่อยฉันนะอย่าให้ฉันต้องพูดในสิ่งที่ฉันไม่อยากจะพูดเลย
เธอจะพูดอะไรเธอก็พูดมายังไงฉันก็ไม่ปล่อยเธอไปไหนแน่
ได้
โอเค
เชิญเลย โชคดี ต่อไปนี้จะไม่ตามรังควานไปอีก ไปไหนก็ไป
ไอ้แน็ก ทำไมปล่อยไปง่ายขนาดนั้นวะเขากระซิบบอกว่าอะไรเอง
มันบอกว่าผัวใหม่มันเป็นมือปืนพี่
ฮะ แค่บอกว่าผัวใหม่เป็นมือปืนเองก็ปล่อยมันไป
โดนยิงนะ
ผู้หญิงคนนี้มันโกหกเว้ย
แล้วพี่รู้ได้ไงเมียผมมันโกหกอ่ะ
ไม่ได้เป็นมือปืนเป็นที่ปรึกษานายกเว้ย
เฮ้ยไอ้ที่จริงยิงประจวบ สภาพแบบนี้เขาจะเอาถึงไงฮะ
ทั้งสองคนพูดความจริงครับ ถ้าไม่เชื่อลองดมดู
ลองยืนดู
อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่ามีคนไข้ต้องผ่าตัดต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ฮะ
ที่มาทั้งหมดเนี่ยมาแค่นี้เหรอ
นี่ไงแค่นี้ไง
มาแค่นี้เอาใครมาก็อะไรหรือเป็นหมอจริงหรือเปล่าๆยืนยันได้ไงว่าเป็นหมอ
เป็นหมอจริงๆดนตรี ไม่ใช่หมอธรรมดาด้วย
หมออะไร
หมอโดนใบสั่ง
เฮ้ยหมออะไรโดนใบสั่ง
หมอลำซิ่ง เป็นไงโป๊ะท่าให้ด้วยทูลาแล้วจ้ะ
ลิเกลิเกก็พอแล้ว
ก็แสดงว่าที่เป็นการ
ขอโทษนะ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดกันอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆกลับสอนอสักสองกล่องครับ
ได้เลยค่ะแต่ว่าจ่าน่ะจะเอาไวๆรสชาติไหนคะ
ผมขอเป็นไวๆรสหมูสับละกัน น้ำซุปเขากลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวมากครับ
ใช่ค่ะเพิ่มหมูสับอีกสักนิดนะคะแล้วเอาผักโรยอีกสักหน่อยนะคะโอ้ยรับรองว่าฟินค่ะเออแต่ว่าอีกกล่องหนึ่งเนี่ยเอารสรสไหนคะ
อีกกล่องหนึ่งผมขอเป็นรสหมูสับต้มยำครับผมชอบที่รสชาติเขาเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะกลิ่นมะนาวหอมมากครับ
จ่าแล้วก็ใจเลือกซื้อนะคะอีกรสชาติหนึ่งกลมกล่อมอีกรสชาติหนึ่งเปรี้ยวปรี๊ดนะคะแหมกินเมื่อไหร่ก็มีความสุขค่ะ
ผมถึงต้องซื้อถึงสองรสไงล่ะครับเพราะว่าไวๆเนี่ยอร่อยเข้มข้นจนผมต้องเบิ้ลทุกครั้ง
ถ้าอย่างนั้นลองชิมที่นี่สักชามไหมคะ
ไม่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 ผมกลับไปทำกินที่สอนอดีกว่าเพราะว่าผมมีธุระและวันนี้อีกอย่างนะ ไอ้เสือโหย นักฆ่าฉายานักฆ่าหน้าหยกตาเหี่ยว มันแหกคุกออกมามันจะมาทวงเมียเก่ามันคืนจากผัวใหม่ อันนี้
จริงนะ อะไรเฮ้ย
เสือโหยผัวเก่าว่าเอง
ไอ้เสือโหยมาแสดงว่ามันต้องพรากเธอมาจากฉันแน่ๆเรารีบหนีกันดีกว่าโอ้ย
จะมาตามทวงเมียมันเหรอ
ใช่อะดิ
รีบไปไหนกัน
มันมาแล้ว
เดี๋ยวไอ้เสือโหยเอ็งจะแหกคุกออกมาทำไมวะทั้งทั้งที่โทษเอ็งก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะได้พ้นโทษแล้ว
เออจ่าคะ เอาเขาติดคดีอะไรคะ
กินแม่มัน
อุ้ยตายแล้ว ไอ้จงใจโหกกินกระทั่งศพแม่ตัวเอง
ไม่ได้กินศพแม่มันแม่มันเป็นเจ้ามือ เลยกินแม่มัน
ไอ้จง
วันแรกที่อ้วกเข้าไปในห้องขังอะนะ
เฮ้ย
ปกตินักโทษเนี่ยจะต้องนอนเบียดเสียดกัน พอฉันเข้าไปเนี่ยไม่มีใครกล้ามาเบียดมาใกล้ฉันเลย
โอ้โห แสดงว่าเขากลัวลืออึดอัดนะสิ
เปล่าอ้วเหยียบเข้าไปในห้องขัง นักโทษส่วนมากนอนจะเบียดเสียดกันแต่พอฉันเข้าไปเนี่ยไม่มีใครกล้าใกล้และเบียดเสียดฉันเลย
โอ้โหเขากลัวลืออึดอัด
เปล่าฉันนอนเกาขี้เกื้อน แถมละเลอทั้งวัน และที่สำเพ็ง วันสุดท้ายที่ฉันออกจากห้องขัง นักโทษทุกคนถึงกับร้องไห้
โอ้ยเขาคิดถึงเลือ
เปล่าอ้วกขโมยกระเป๋าตังค์เขา
ไอ้
อาบวย
เป็นลมเหรอ
ไม่ได้เป็นลงดงเมื่อกี้นี่
เขาตกใจลือชัดเลย
ตกใจดิ
เฮ้ยไอ้เสือโหย
ใช่เหรอหน้าหยก
ใช่แล้วไอ้เสือโหยฉายาหน้านักฆ่าหน้าหยกตาเหี่ยว
ใช่
ไอ้ตัวนี้แหละ
เสือโหย แกเลิกตลกได้แล้ว ยังไงฉันก็ไม่ให้อาหมวยกลับไปกับแกหรอก
เฮ้ย ทำไมอาหมวยนี่หมายความว่าไง
อ่ะหมายความว่ายังไงหมายความว่าตองลือติดคุกอะฉันก็มีผัวใหม่ไง
โอ้เป็นลื่นตอนลื่นติดคุกไง
นี่ฉันแค่โดนจับคดีไพ่ติดคุกไม่กี่วันแกถึงทำอย่างนี้เลยเหรอ
ดวลปืนกับฉันไหม
ดวลปืน
ใช่
เฮ้ย
ตกลงหรือเปล่า
ทำอะไรกุมอะไรกุมอะไร
ปืนไงปืนไงยา
ปืนผมยังไม่ได้นี่ปืนผมเป็นหมัน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีลูก
ยังไม่ได้ใส่แล้วพกมาทำไม
พกขู่
ที่ไอ้ตีมันท้านี่หรือจะตกลงไหม
จัดไป
คุณตำรวจขอยืมปืน ตำรวจ
ไอ้อย่างนี้มันอาจจะตกใจกระบอกนั้น
ตำรวจ
แต่กระบอกของฉันไม่ต้องกลัวว่าจะตกใจ
ทำไม
เวลายิงมันจะดังมะนาวมะนาวมะนาว
อะไรวะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ผมจะให้โอกาสคุณโชว์ก่อน
ได้ ดูลีลาของข้าให้ดีพร้อมหนึ่งสองและสาม
ไอเสือโหย
ฮะ
ถึงเวลาของแอร์
เอางี้ฉันยิงไม่ต้องมองด้วย
เฮ้ยเกินไปแล้วมั้ง
เฮ้ย
ดู
โหย เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เป๊ะเลย
ลูกปืนดีเลยเหลือเกินนะ
นี่แค่ธรรมดาลูกปืนอาจจะช้าเพราะมันเก่าแล้ว
ชื้นชื้นแก๊ปชื้น
ดูนี่ลูกนี้ฉันจะยิงไปข้างหน้า
อ่า
ยิงไปที่กล้องนี่เลย
เฮ้ยแล้วไง
ดูนะแล้วมันจะไปกระดอนที่กล้อง
แคนนอนแคนนอน
แคนนอนแล้วมันจะกลับมากลับมาแล้วไปโดนใบนู้นร่วง
เฮ้ยคุยเปล่าไอ้โหย
ดู
ลอง
ไปแล้ว
ดูไหน
นี่แล้วยังยังยังไปไหนเฮ้ย ยัง
ไปแล้ว
ไปไหนไปไหนอ่ะ
เพิ่งจะเข้ากำแพงมันร่วง
ไปไหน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 
เร็วซะจริงจังเลยไอ้งาม
ไม่ได้นัดกันมา
ไปไหนไปไหน
ไอตอนซ้อมก็ไม่มาดูยังไงไอ้โหยจะยิงแบบไหน
ฉันยิงแล้วแคนนอนฉันชี้ไปทางไหนทางไหนลูกไปตามนั้นแล้วจะ
ตามชี้เลยไหนลองดูดิ
ให้เขาชี้ก่อน
เฮ้ย
ไปไหนละ
เขานี่แล้ว
เฮ้ย
ไปดูแล้ว
เฮ้ย
ลงพื้นเฮ้ยกระเด็นไปนี่เข้าขาเตะโดนกระป๋องร่วง
ไหนอ่ะ อ๋อไม่ต้องนี่
ยอดจริงๆว่ะ เสือโหย
ลูกสุดท้าย
เฮ้ย
ปิดตา
เฮ้ย
โอ้ย
จะมองเห็นเหรอ
แล้วตีลังกายิง
อุ้ยอุ้ยตีแบบสอนเพชรไง
ทำไมอ่ะ
แบบลุงเพชรอ่ะ
ลุงเพชรไง
เออ
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพำพำ
ม้วนยิงปุ้ง
กบมันก็ร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพลาดด้วยเฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนเผาขนซะขนาดนี้
เฮ้ยคะแนนที่สะสมมา
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
และวันนี้อีกอย่างนะ ไอ้เสือโหย นักฆ่าฉายานักฆ่าหน้าหยกตาเหี่ยว มันแหกคุกออกมามันจะมาทวงเมียเก่ามันคืนจากผัวใหม่ อย่างเงี้ย
อะไรเฮ้ย
เสือโหยผัวเก่าว่าเอง
เฮ้ย ไอ้เสือโหยมาแสดงว่ามันต้องพรากเธอมาจากฉันแน่ๆรีบหนีกันดีกว่าโอ้ย
มันมาตามทวงเมียมันเหรอ
ใช่อะดิ
ยังไงไอ้โหยจะยิงแบบไหน
ฉันยิงแล้วแคนนอนฉันชี้ไปทางไหนทางไหนลูกไปตามนั้นแล้วจะ
ตามชี้เลยไหนลองดูดิ
ให้เขาชี้ก่อน
เฮ้ย
ไปไหนละ
เขานี่แล้ว
เฮ้ย
ไปดูแล้ว
เฮ้ย
ลงพื้น
เฮ้ย
กระเด็นไปนี่
เฮ้ย
เข้าขาเตะ
ไป
โดนกระป๋องร่วง
ไหนอ่ะ อ๋อไม่ต้องนี่
ยอดจริงๆว่ะ เสือโหย
ลูกสุดท้าย
เฮ้ย
ปิดตา
เฮ้ย
โอ้ย
จะมองเห็นเหรอ
แล้วตีลังกายิง
อุ้ยอุ้ยตีแบบสอนเพชรไง
ทำไมอ่ะ
แบบลุงเพชรอ่ะ
ลุงเพชรไง
เออ
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพำพำ
ม้วนยิงปุ้ง
กบมันก็ร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพลาดเลยเฮ้ย
เฮ้ย เผาขนซะขนาดนี้
เฮ้ยคะแนนที่สะสมมา
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
แหมไม้ไม้เตรียมเขี่ยเลย
เฮ้ย แหกตาพวก
ใช่
หลอกลวงนี่หว่า
อะไรอะไรนะหมวย เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ยฉันดี
อะไรไอ้หอย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่ได้แล้วเฮ้ย ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้อาหมวยไปกับแกหรอก
แกแน่ใจแล้วใช่ไหมไอ้เต๋
แน่ใจแล้วยังไงแกต้องข้ามศพฉันไปก่อน
เสือหวย ช่วยช่วยช่วยว่าด้วยนะช่วยว่าด้วยนะเสือหวยนะ
มาดิมาแล้วปล่อยมา
ขยัก
ไอ้ไม่ปล่อยไว้
มันยิงปืนแม่นนะบอกเขาไป
ไม่ปล่อยใช่ไหม นี่จะหาว่าฉันโหด
เฮ้ยไอ้หน้าหยกตาเหี่ยว
ไอ้นี่มันหน้าเหี่ยวตาเหล่แล้วค่ะ
อาตีอาตีปล่อยเอาหมวยมา
นี่ ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็นเลย
ปล่อยเอาหมวยมา
ไปไหนไม่ถูก
อยากตายเหรอ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยยอม
แกรู้ว่าฉันจะยิงปืนแม่นขนาดไหน
ยอมยอมยอมมันเถอะยอมมันเถอะอาตี
ไม่เชื่อเราก็จะแม่นจริงอะ
เฮ้ยปล่อยมันไปไอ้นี่มันยิงปืนแม่นเดี๋ยวตายฟรีหรอก
ตายอะ
ว่าไม่ปล่อย
ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
เฮ้ยมันบอกให้ไปยิงเถอะบอกไปยิง
กระดิกแล้วนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ นี่นี่ บอกแล้วจะแม่ตีว่าไอ้เสือหวยมันยิงปืนแม่น นี่ มากเข้าเต็งกระบังเลย
เอาหมวยเฮ้ยหมวยหมวย ตายแล้ว
ฆ่าคนตายครับ
นี่ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันอยู่ไม่ได้แล้วได้แล้วต้องใส่แว่นฮะพอตำรวจวิ่งตาเหล็กมองไม่เห็น
จะไปอะไรเนี่ย
จะจะไปไหนคะ
จะไปจับไอ้หอยดิ
อย่าเพิ่งไปค่ะ
ทำไม
ไปไม่ไล่ยังไงก็ไปไม่ไล่
ทำไม
ก็ค่าไวๆหรือยังไม่ได้จ่าย จ่ายก่อนค่ะอย่ามั่วค่ะอย่ามั่วค่ะจ่ายก่อน
ไปโรงพยาบาลดิ
อะไร
ไปโรงพยาบาล
อะไรหยิบอะไรมาคะ
ได้ไหม ได้ไหม
ไป แล้วทำไมลูกไม่ตั้งใจเรียนทำไมเป็นคนอย่างนี้ ฮะ ครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาบวชใคร มาบวชใครนี่มาโรงเรียนไม่ใช่มางานวัดตา
ไอ
ใน
อิน
กิน
อิด
กินอิดทำไมเรา กินอิดก็ปากแตกกันดิ กินอิด เออเดี๋ยวพ่อมารับ
ผมกลัวแล้วพ่อแวะตลาดด้วยครับ
แวะซื้ออะไร
ซื้อรูปประคบไปด้วย